กินทุเรียนร่วมกับกาแฟอันตรายกับสุขภาพจริงหรือไม่ในคลิปนี้มาหาคำตอบด้วยกันนะครับในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงหน้าทุเรียนใช่ไหมครับก็จะมีนักเรียนหมอแบงค์แล้วก็ FC หมอแบงค์เนี่ยมาถามหมอแบงค์เยอะเลยครับว่าหมอแบงค์เนี่ยได้ยินมานะว่าการกินทุเรียนกับกาแฟจะทำให้แบบอาจจะเสียชีวิตฉับพลันเลยแล้วมันส่งผลกับสุขภาพไม่ควรกินร่วมกันความเป็นจริงเป็นอย่างไรนะครับแล้วทุเรียนเนี่ยห้ามกินกับอะไรได้บ้างในคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับหมอแบงค์ขอให้ทุกคนสบายใจได้เลยนะครับคำตอบของหมอแบงค์ก็คือไม่เป็นความจริงนั่นเองครับคุณสามารถกินทุเรียนกับกาแฟได้โดยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่สิ่งที่คนเขาจำผิดแล้วทำไมเขาถึงจำว่าทุเรียนห้ามกินกับกาแฟเพราะเขาจำมาจากเคสนี้ครับทุเรียนเนี่ยจริงๆแล้ว เรียกว่าอันตรายมากขึ้นแล้วกันถ้าเกิดคุณกินร่วมกับแอลกอฮอล์เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าเพราะอะไรนะครับสิ่งที่คุณต้องจำครับเมื่อเวลาที่คุณจะกินทุเรียนกับกาแฟแล้วไม่ให้เกิดผลเสียทางด้านสุขภาพนะคือจำ2ข้อนี้นะครับให้คุณเลือกเป็นกาแฟดำดีที่สุดนะครับกาแฟดำเนี่ยดีกับสุขภาพของคุณที่สุดเลยดีเสมอนะครับส่วนถ้า คุณเลือกกาแฟที่ไม่ใช่กาแฟดำนะอาจจะเป็นกาแฟชงที่เขาใส่พวกน้ำตาลครีม Coffee-mate มาอันเนี้ย จะเสียสุขภาพแต่ว่าจะไม่ได้ทำให้คุณเสียชีวิตแบบฉับพลันอย่างที่นักเรียนหมอแบงค์ถามมาโอเคไหมคุณสามารถกินได้แต่ขอให้เลือกกาแฟดำที่ไม่ใส่ส่วนผสมอะไรเลยนะเพราะว่าแคลอรี่ทั้งสองแบบนี้ ต่างกันเป็น10เท่านะครับในกาแฟดำแก้วนึงเนี่ยแคลอรี่แทบไม่มีเลยนะครับอย่างมากก็ไม่เกิน10แคลเนาะเพราะมาจากเม็ดกาแฟอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นกาแฟชงแบบนี้เขาใส่อะไรบ้างครับ น้ำตาลใช่ไหมใส่ครีมเทียมใส่ Coffee-mate ใส่นมข้นใช่ป่ะแล้วก็โรยนมอีกแบบนี้ครับอันเนี้ย300ถึง400แคลเลยนะต่างกัน10เท่ากินแบบไหนอ้วนครับ กินแบบนี้อ้วนกินกาแฟดำไม่อ้วนโอเคเนาะส่วนทุเรียนครับถ้าจะกินให้ดีกับสุขภาพให้คุณเลือกเป็น ทุเรียนสดนั่นเองครับพยายามอย่ากินทุเรียนแปรรูปนะในเนื้อทุเรียนสดครับมีวิตามินมากมายครับมีสารอาหารครบทั้ง5หมู่อยู่ในทุเรียนนะหลายคนเนี่ยเวลามองทุเรียนเขาจะนึกแค่ว่าอย่ากินนะทุเรียนมีน้ำตาลจริงป่ะแต่จริงๆแล้วครับทุเรียนถูกจัดเป็นอาหารต้นทางครับที่เขามีสารอาหารครบทั้ง5หมู่เลยไม่ว่าจะเป็นน้ำนะในตัวทุเรียนมีน้ำมีคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนมีไขมันครับมีวิตามินมีเกลือแร่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะอยู่ในทุเรียนครับทุเรียนเนี่ยดีกับสุขภาพของคุณแต่การที่คนเนี่ย รับรู้มาว่าทุเรียนไม่ดีกับสุขภาพเพราะเป็นทุเรียนแปรรูปครับ ครั้งหนึ่งที่คุณนำทุเรียนเนี่ยไปขยำขยำนะแล้วก็ไปคั่วไปไล่น้ำออกจะกลายเป็นทุเรียนกวนแบบนี้ ในตัวทุเรียนกวนครับแคลอรี่จะพุ่งมากกว่าทุเรียนสดเนี่ย 2-3 เท่าเลยครับเพราะว่าเราไล่น้ำออกจริงไหมแล้วก็ตัววิตามินครับก็จะหายไปด้วยการกินทุเรียนกวนก็จะสุขภาพไม่ได้ดีเท่ากับทุเรียนสดนี่คือหลักการของอาหารต้นทางพอเห็นภาพไหมครับคราวนี้ทุเรียนที่อันตรายกับสุขภาพมากกว่าทุเรียนกวนคือทุเรียนอะไรครับ ทุเรียนทอดนั่นเองครับ การทอดน่ะก็คือการเอาน้ำมันเข้าไปใส่จริงไหมแล้วทุเรียนครับเราก็ต้องหั่นบางๆเพื่อให้ความกรอบน้ำมันมันเข้าไปได้เนาะ น้ำมันโดนความร้อนเกิดสารที่ไม่ดีกับร่างกายอีกนะครับทุเรียนโดนความร้อนสูงๆเปลี่ยนสภาพไปหมดแล้วครับแบบเนี้ยหมอแบงค์เรียกเขาว่าอาหารปลายทางละ แบบนี้จะทำให้คุณอ้วนก่อนอิ่มครับแต่ถ้าคุณกินทุเรียนสดคุณจะอิ่มก่อนอ้วนนี่คือหลักการของอาหารต้นทางง่ายๆแค่นี้นะเลือกกาแฟดำกับทุเรียนสดคุณจะสามารถกินได้โดยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับด้านสุขภาพเลยนะครับโอเคเนาะนี่คือ ผลลัพธ์ของนักเรียนหมอแบงค์นะครับลดน้ำหนักลงมา4กิโลนี่เป็นแบบลดแบบ healthy มากๆเลยนะครับแต่สิ่งที่จะให้ทุกท่านดูคือในกรอบสีแดงครับคอเลสเตอรอลจาก260กว่า เหลือ143เท่านั้นครับไตรกลีเซอไรด์ลงมาต่ำกว่า150ครับเหลือ101ครับ LDL จากเดิม200กว่าเหลือ82ครับ เห็นไหมเห็นอะไรป่ะแปลว่าเส้นเลือดของคุณเนี่ยเริ่มทำงานได้ดีแล้วนะครับนี่แค่2เดือนเองนะแล้วก็นักเรียนท่านนี้ครับก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีที่โรงพยาบาลที่คุณหมอนัดนะครับคำถามแรกเลยคุณหมอถามว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงเห็นผลเร็วขนาดนี้นะครับพอคุณหมออ่านผลเลือดก็ยิ่งตกใจนะบอกว่าไม่เคยเห็นใครได้ผลเร็วขนาดนี้มาก่อนหมอบอกว่าเก่งมากมาถูกทางแล้วตอนนี้คุณหมอที่ดูแลอยู่ก็ให้หยุดยาไขมันแล้วนะครับแล้วก็รอตรวจติดตามอีก4เดือนนะดีไหมครับ ดีเนาะลดน้ำหนักได้ด้วยแล้วก็ ผลเลือดดีด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งลดไป10โลเลยนะจากสูตรอาหารต้นทางนี้นะครับผมไปตรวจสุขภาพมาแล้วดีขึ้นจริงๆครับแล้วก็วัดความดันมาให้หมอแบงค์ดูนะความดันเนี่ย123/81 เท่านั้นเองความดันปกติเท่าไหร่ครับ ก็ประมาณนี้นะ120/80 คนที่เป็นความดันสูงจะรู้ดีครับว่าวัดมาทีหนึ่ง140 150จริงป่ะ สูตรของเราครับต้องมีความสุขด้วยเวลาที่คุณปรับอาหารนะคุณต้องกินอาหารแล้วมีความสุขจริงไหมถ้าเราไม่มีความสุขเราทำไม่ได้ทั้งชีวิตอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจหมอแบงค์นะอยากให้ทุกคนได้รับไป คุณต้องลดน้ำหนักได้ คุณต้องมีน้ำหนักที่สมส่วนนะ แล้วก็สุขภาพดีทุกระบบ นี่คือสูตรที่คุณจะได้จากอาหารต้นทางนะเบาหวานดี ไขมันดี ไตต้องดีขึ้น ความดันดีขึ้น น้ำหนักลดได้ ถ้าใครอยากเรียนรู้วิธีกินอย่างดีเลยนะ ก็แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยครับ ทักไปสอบถามได้ที่ LINE ได้เลยนะครับ คราวนี้ทำไมหมอแบงค์ถึงบอกว่า ทุเรียนกับแอลกอฮอล์ ถึงอันตรายกว่าทุเรียนกับกาแฟครับ อันนี้นะเป็นสิ่งที่คนเข้าใจผิด แล้วทำให้เรา เข้าใจผิดไปด้วยว่าทุเรียนไม่ควรกินกับกาแฟ ไม่ควรกินกับอย่างอื่น เพราะห้ามกินกับแอลกอฮอล์ครับ เมื่อแอลกอฮอล์เนี่ยเข้าไปในร่างกายของคุณนะ แอลกอฮอล์เนี่ยอีกชื่อหนึ่งก็คือเอทานอลเคยได้ยินไหมครับเอทานอลเข้าไปในร่างกายนะครับเขาจะเข้าไปที่ตับแล้วไปเปลี่ยนเป็นอะซิตัลดีไฮด์ค่อยๆฟังนะไม่เป็นไรนะครับสบายๆจำแค่3คำนี้พอครับ แอลกอฮอล์เข้าไป เปลี่ยนที่ตับเป็นอะซิตัลดีไฮด์ฟังผ่านๆนะหลังจากนั้นอะซิตัลดีไฮด์เนี่ยมันเป็นพิษครับมันเป็นพิษกับร่างกายร่างกายเราต้องพยายามกำจัดอะซิตัลดีไฮด์เนี้ยออกไปให้เร็วที่สุดนะครับเขาก็เลยต้องมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งมาทำลายอะซิตัลดีไฮด์ตัวเนี้ยให้กลายเป็น สารอะซิเตตหรือว่า acetic acid แล้วก็ขับออกทางร่างกายตัวนี้ก็จะไม่มีพิษแหละแต่ตัวที่มีพิษคือตัวกลางนี่ครับ ดูไว้นะครับอะซิตัลดีไฮด์ตัวนี้นะองค์การอนามัยโลกครับเขาบอกว่าสารพิษตัวนี้ ถูกจัดอยู่ในสารก่อมะเร็งชนิดที่1ในมนุษย์เลยนะ เทียบเท่ากับการสูบบุหรี่เทียบเท่ากับการกินเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นแฮมหมูยอไส้กรอก เห็นป่ะนั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมกินแอลกอฮอล์เยอะๆถึงเสี่ยงมะเร็งมากยิ่งขึ้น นะแล้วยิ่งถ้าสารนี้คั่งสะสมในเลือดจะเกิดอะไรครับ นึกภาพตามหมอเวลาคนกินแอลกอฮอล์เขามีลักษณะยังไง หน้าแดงจริงป่ะ อันเนี้ยหน้าแดงมากขึ้นเกิดสารพิษคั่งก็คือตัวอะซิตัลดีไฮด์เนี่ยคั่งนะ จากหน้าปกติอย่างนี้ก็กลายเป็นหน้าแดงๆอันนี้นะครับจากหน้าขาวๆกลายเป็นหน้าแดงๆบางคนผื่นขึ้นบางคนคันแบบนี้นะครับบางคนเวียนหัวอะซิตัลดีไฮด์ก็ไปทำลายสมองแบบนี้ครับ หลายคนเดินไม่ตรง มันส่งผลต่อการทรงตัวด้วยจริงไหมครับหลายคนพูดหรือว่ากระทำแบบไม่ได้ยั้งคิดเพราะว่าแอลกอฮอล์มันไปยับยั้งกระบวนการ ในสมองของเราเห็นไหมครับบางคนความจำเลอะเลือนเริ่มจำไม่ได้แอลกอฮอล์แบบนี้ครับยิ่งถ้าระยะยาวเราทำลายแบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะเกิดภาวะสมองเสื่อมตามมานี่คือพิษของแอลกอฮอล์อ้าวแล้วทุเรียนเกี่ยวอะไรนะครับทุเรียนเกี่ยวอะไร จำอันนี้พอนะในคลิปนี้เอาแค่นี้นะแอลกอฮอล์เปลี่ยนเป็นสารพิษที่ชื่ออะซิตัลดีไฮด์ แล้วมันก็ต้องโดนเอนไซม์ทำลายให้กลายเป็นอะซิเตตแต่คราวนี้ครับในตัวทุเรียนน่ะเขามีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าซัลเฟอร์ครับ ตัวสารประกอบซัลเฟอร์ตัวนี้เองครับเขาจะไปยับยั้งเอนไซม์ ไม่ให้เปลี่ยนไปเป็นสารไม่มีพิษตัวอะซิตัลดีไฮด์เนี่ยก็เลยคั่งขึ้นครับ อันนี้มีงานวิจัยชัดนะครับเขาบอกว่าบางคนเนี่ยมันสามารถยับยั้งได้มากถึง 70% เลยนะ ใครกินทุเรียนเนี่ยเข้าไปพร้อมๆกับแอลกอฮอล์ จะทำให้สารพิษอะซิตัลดีไฮด์ตัวนี้คั่งมากกว่าคนปกติครับ และยิ่งถ้าอะซิตัลดีไฮด์ตัวนี้คั่งมันก็ยิ่งส่งผลต่อสมองจริงป่ะคุณยิ่งหมดสติได้เร็วคุณยิ่งเมาได้เร็วคุณยิ่งหน้าแดงได้เร็วแบบนี้บางคนนะไม่รู้เขาเลยกินแอลกอฮอล์ปริมาณมากกินแบบเพียวยกเหล้าขาวแบบนี้ร่วมกับกินทุเรียนหนักๆทั้งสองอย่างนี้ประกอบกันสารพิษมันก็เลยคั่งครับมันกำจัดออกไม่ได้ หมดสติขึ้นมาแบบนี้สามารถเสียชีวิตฉับพลันได้เลยนะ อันนี้ จำคำหมอแบงค์ไว้ว่าอย่ากินร่วมกันในปริมาณมากนะครับอันนี้ครับเนื้อทุเรียนจะมีไดเมทิลไดซัลไฟด์หรือสารประกอบซัลเฟอร์นั่นเองครับเขาไปยับยั้งเอนไซม์ไม่ให้มันออกฤทธิ์ได้ดีตัวสารพิษก็เลยคั่งนะครับ คำถามถัดมา มันอันตรายสำหรับทุกคนไหม ถ้าจะกินจริงๆล่ะกินได้ไหมนะครับขึ้นกับอะไรบ้างข้อแรกจดตามหมอแบงค์นะครับขึ้นกับว่าคุณตอนนั้นมีภาวะขาดน้ำไหม ถ้าคุณมีภาวะขาดน้ำจะยิ่งเสี่ยงครับ เพราะว่าไตคุณจะทำงานไม่ดีและขับสารพิษออกได้ไม่ดีครับออกได้ไม่เร็วสารพิษมันเลยคั่งได้เยอะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าฉี่เหลือง เหลืองเข้มเลยแล้วยิ่งไปกินทุเรียนกับแอลกอฮอล์ ยิ่งเสี่ยงครับ ก็ให้ดื่มน้ำให้ไปก่อน <laughs> จนฉี่ขาวแบบนี้นะ ข้อที่2ครับขึ้นกับความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือดด้วยครับ ขึ้นกับว่าคุณกินเหล้าขาวไหมเหล้าขาวมัน 40% ใช่ป่ะ หรือว่ากินเป็นเบียร์หรือกินเป็นไวน์ปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เท่ากัน ยิ่งความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เยอะ จะยิ่งเสี่ยงสารพิษมากขึ้นครับ อันนี้นะลองดูชนิดของ เครื่องดื่มที่คุณทานแบบนี้เนาะยิ่งความเข้มข้นน้อยยิ่งเสี่ยงน้อยครับแล้วก็ที่สำคัญ ถ้าคุณกินท้องว่าง มันจะทำให้แอลกอฮอล์ดูดซึมเร็วครับ ต้องทานอาหารรองท้องไปก่อนเพื่อลดการดูดซึมแอลกอฮอล์ในกระเพาะอาหารคุณก็จะเสี่ยงน้อยลงแบบนี้นะ แล้วก็ขึ้นกับปริมาณทุเรียนด้วย ยิ่งทุเรียนเยอะๆ ก็จะยิ่งไปยับยั้งเอนไซม์ตัวนั้นเห็นไหมสารพิษมันก็เลยคั่ง ดังนั้นครับ ถ้าอยากกินร่วมกัน ค่อยๆ ค่อยๆเพิ่มระดับทุเรียนขึ้นอย่ากินทุเรียนเยอะนะครับแล้วก็เลือกแอลกอฮอล์ที่มัน น้อยๆนะครับความเข้มข้นต่ำๆอย่าไปยกซดแบบนี้เร็วๆค่อยๆเพิ่มแล้วคุณค่อยสังเกตร่างกายครับ ถ้าหน้าเริ่มแดง เริ่มมึนเร็วแปลว่าคุณส่งผลครับส่งผลเร็วดังนั้นเนี่ยให้ ค่อยๆเพิ่มโดสอย่าไปกินทีเดียวตุ้มแบบนี้ ถึงชีวิตได้นะครับแต่โอกาสก็เกิดขึ้นน้อยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงขึ้นกับยีนของแต่ละคนด้วยนะ ในคนเอเชียครับเขาจะมียีนที่ กินแอลกอฮอล์ได้ไม่เก่งเท่ากับคนต่างประเทศนะเขาจะมียีนที่กำจัดอะซิตัลดีไฮด์ได้ น้อยกว่าคนทั่วไป บางคนนะเพื่อนหมอเนี่ยจิบเข้าไปจิบเดียวนะจิบเบียร์แบบเนี้ย จิบเดียวหน้าแดงเลย แปลว่าเขาเนี่ยทำลายสารพิษได้ไม่ดีเห็นไหมครับแต่เพื่อนอีกคนนึงกินไปขวดนึงนะครับ ปรากฏว่าเฮ้ยหน้าเขาไม่แดงเลยแปลว่าคนสองคนนี้มีเอนไซม์ในการทำลายตัวสารพิษเนี่ยไม่เท่ากัน ดังนั้นให้เรียนรู้ร่างกายของคุณได้ดีที่สุดนะเรียนรู้ร่างกายของคุณเนี่ยจะดีที่สุด บางคนเนี่ยก็เปลี่ยนแอลกอฮอล์ได้เร็วเปลี่ยนมาเป็นสารพิษได้เร็วดังนั้นสังเกตร่างกายของคุณดีๆนะครับคราวนี้ก็มีอีกคำถามหนึ่งครับหมอแบงค์ การดื่มแอลกอฮอล์น้อยๆเนี่ยดีกับสุขภาพไหมนะครับเหมือนเคยได้ยินมาว่า ในกลุ่มคนที่อายุยืนที่สุดในโลกที่เขาเรียกว่า Blue Zone เนี่ยเขาไม่ได้งดแอลกอฮอล์นะเขากินแอลกอฮอล์ ในขนาดที่เป็น ระดับปานกลางหรือว่า moderate consumption ดีไหมนะครับฟังคลิปนี้แล้วให้จบเลยนะครับอันนี้ครับ มาจาก สิ่งนี้เขาบอกว่าในกลุ่ม Blue Zone เนี่ย ที่มีคนอายุเยอะสุดเขากินแอลกอฮอล์แบบระดับปานกลางกัน ซึ่งการกินแอลกอฮอล์ระดับปานกลางเนี่ย ก็ถูกจัดอยู่ใน การกินอาหารแนว Mediterranean Diet มันเป็นหนึ่งในวิธีการที่กินแล้วสุขภาพดีนะ Mediterranean Diet แล้วถามว่าเราควรจะกินแอลกอฮอล์ไหมแบบนี้ครับข้อแรกเราต้องมาดูกันก่อนว่า ขนาดที่คนกลุ่มนี้กินเท่าไหร่ moderate consumption คือเท่าไหร่ครับ ในผู้หญิงไม่เกิน1 drink ต่อวันครับ ในผู้ชายไม่เกิน2 drink ต่อวันอันนี้เรียกว่า moderate นะครับแล้ว1 drink กับ2 drink แค่ไหนจดตามหมอแบงค์นะครับจำง่ายๆ1 drink ประมาณเบียร์กระป๋องเล็ก1กระป๋อง2 drink ก็คือเบียร์กระป๋องเล็ก2กระป๋องถ้ามากกว่านี้คือ ไม่ใช่ moderate consumption แล้ว โอเคไหม แล้วถ้าเป็นไวน์ล่ะไวน์มันเข้มข้นมากกว่าเบียร์นะครับเท่ากับไวน์ประมาณ150 ml หรือว่าแก้วไวน์เนี่ยแล้วก็ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ เรียกว่า1 drink อันนี้คุณผู้หญิงก็ได้น้อยกว่าผู้ชายนะ2เท่า เพราะผู้ชายมีเอนไซม์ในการทำลายพวกนี้เร็วกว่าผู้หญิง2เท่านะครับ ส่วนถ้าเป็นแอลกอฮอล์ที่ความเข้มข้น 40% ขึ้นไปนะครับ ก็ได้น้อยมาก 45 ml อึกเดียว <laughs> แบบนี้นะครับ ห้ามเกินนี้นะ คราวนี้ก็มีงานวิจัยครับปี 2023 นะเขาบอกว่าการดื่มแอลกอฮอล์ขนาดประมาณเนี้ยผู้หญิงไม่เกิน1 drink ผู้ชายไม่เกิน2 drink ไม่ได้มีผลเกี่ยวกับการมีสุขภาพดีขึ้นเลย เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ ดังนั้นหมอแบงค์สรุปแบบนี้ไปเลยครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว อย่าเริ่มดื่มเพื่อสุขภาพครับ แบบนี้จะทำให้คุณเสี่ยงกับสุขภาพแย่มากกว่าการไม่ได้ดื่ม โอเคไหม ถ้าเป็นกลุ่มคนไม่ได้ดื่ม อย่าหามาดื่ม <laughs> เพราะเขาบอกว่ากินไวน์นิดนึง กินเบียร์นิดนึงมันดีกับสุขภาพ อย่าทำนะครับ ถ้าไม่ได้ดื่ม อย่าเริ่มดื่ม กฎข้อแรกนะครับ ข้อที่2 ถ้าคุณเป็นคนดื่มอยู่แล้ว อย่าดื่มเกิน moderate consumption ครับ ก็คือผู้หญิงไม่ควรเกิน1 drink ผู้ชายไม่ควรเกิน2 drink ต่อวัน โอเคนะ ข้อที่3ครับ แล้วสาเหตุที่คนกลุ่ม Blue Zone เนี่ยเขาอายุยืน มันเป็นเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะการดื่มแอลกอฮอล์ครับ การดื่มแอลกอฮอล์สำหรับคนกลุ่ม Blue Zone น่ะเขาจะดื่มแอลกอฮอล์เมื่อไหร่รู้ไหม ดื่มเมื่อตอนไปเจอเพื่อนสังสรรค์ ลดความเครียดได้ครับ อันนี้คือ key เลยนะ ดื่มแอลกอฮอล์ถ้านิดๆหน่อยๆแล้วสามารถลดความเครียดของคุณได้ อันนี้อาจจะทำให้คุณอายุยืน แต่ถ้าใครดื่มแล้วรู้สึกเครียดดื่มแล้วมีอาการดื่มแล้วนอนไม่หลับ อันนั้นแหละทำลายสุขภาพ โอเคเนาะนี่คือความเครียดครับ ความเครียดทำให้เราป่วยทุกโรค คน Blue Zone เขาสังสรรค์ดื่มนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยนานๆทีได้เลยนะครับได้เลยเนาะคือหมอแบงก์ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนไปหากินนะ แต่ถ้าใครกินอยู่ก็นานๆทีเข้าสังคม happy แล้วก็เลือกอาหารอย่างอื่น เพราะว่าเราไม่ได้ถูกเรียกว่าร่างกายเราไม่ได้ส่งผลอย่างเดียวกับแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้สุขภาพเราดีหรือไม่ดี ต้องอยู่ที่อย่างอื่นด้วยนะครับ อยู่ที่อาหารอย่างอื่นด้วยนะคำตอบของ Blue Zone เนี่ยที่เขาอายุยืนครับ เพราะเขากินอาหารที่ชื่อว่า Whole Food Plant Based Diet เป็นหลักครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าอาหารต้นทางนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ใช่อยากแค่ลดน้ำหนักนะ แต่อยากสุขภาพดีด้วย อยากอายุยืนด้วย ลดความเสี่ยง ลดความเครียดทุกอย่าง หมอแบงค์แนะนำหนังสือเล่มนี้จริงๆครับ เริ่มต้นที่หนังสือเล่มนี้ราคาหลักร้อยเท่านั้นครับ แต่หมอเชื่อว่าเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณเนี่ยไปทั้งชีวิต เปลี่ยนแปลงวิธีกินให้เข้าสู่ธรรมชาติทั้งชีวิตครับ ก็ ใครสนใจนะพิมพ์ LINE มาบอกหมอแบงค์ได้ที่ข้างล่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ คราวนี้ครับ mission ของหมอแบงค์นะหรือว่าเป้าหมายของหมอแบงค์เนี่ยในทุกๆปี พยายามจะหาอาหารต้นทางมาให้กับผู้ติดตามครับ แล้วก็ตอนนี้มี Product อันใหม่ออกมาแล้วใช้เวลากว่า 2 ปีนะในการคัดเลือกครับ ว่าอันไหนดีที่สุดสำหรับคุณ ออกมาแล้วครับเป็นข้าว 3 สีครับ ข้าวกล้อง 3 สีนี้ครับ พิเศษยังไงทำไมถึงใช้เวลา 2 ปีในการคัดสรรมานะครับ ข้าวเนี่ยเป็นอาหารที่ คนในประเทศไทยเรากินเป็นส่วนใหญ่จริงไหม ถ้าคุณได้ข้าวที่ดีสักหนึ่งอย่างสักหนึ่งแบรนด์เนี่ย หมอเชื่อว่า คุณสุขภาพดีขึ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วอะอาหารส่วนใหญ่คุณกินข้าวเป็นหลักจริงป่ะถ้าข้าวคุณดีปุ๊บอะ คุณสุขภาพดีขึ้นแบบ 50% แล้วนะครับหมอแบงก์ก็เลย หาข้าวออร์แกนิกที่เป็น truly organic ให้คุณได้แล้วครับ ใครสนใจนะพิมพ์คำว่ารอข้าวนะล็อตนี้จะเป็นข้าวใหม่ครับซึ่งตอนนี้ กำลังดำเนินการปลูกกันอยู่นะเขาจะปลูกกันช่วงประมาณวันแม่แล้วก็เก็บเกี่ยววันพ่อนะประมาณ3เดือนนะครับดังนั้นให้พิมพ์คำว่ารอข้าวนะคุณจะได้ข้าวล็อตใหม่ส่งไปที่ Line อันเดิมนะครับที่คุณเห็นนะ @food doctor ตามด้วยหมายเลข1ข้าวกล้องของหมอแบงค์ชื่อว่าข้าวกล้อง3สีครับประกอบไปด้วยสีน้ำตาลสีแดงแล้วก็สีดำรวมฮิตทุกคนมาให้แล้วนะครับรวมฮิตมาให้แล้วโดยที่ประกอบเป็นสัดส่วนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะสิ่งที่คุณเห็นในฉลากคืออะไรรู้ไหมครับ ฉลากออร์แกนิกนานาชาติครับ USDA Organic เป็นมาตรฐานการส่งออกครับ อันนี้ไม่ใช่ข้าวปลอดสารครับข้าวปลอดสารเนี่ย ข้าวไร้สารข้าวปลอดสาร ยังสามารถมียาฆ่าแมลงได้ นะครับเอ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ฉีดไปปุ๊บแล้วก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยไม่ได้ฉีดเหมือนทิ้งช่วงก่อนเก็บเกี่ยวไม่ได้ฉีดเราเรียกข้าวแบบนี้ว่าข้าวปลอดสารได้แปลว่าอาจจะยังใช้ยาฆ่าแมลงใช้ยาเคมีได้นะครับแต่ข้าวนี้คือมาตรฐานสูงสุดของความปลอดภัยครับ กว่าหมอแบงค์จะหามาได้นี่โอ้โห นานมากๆนะครับนานมากๆดังนั้น ลุยไปด้วยกันนะครับรอข้าวกินข้าวนี้ครับ แล้วคุณจะสุขภาพดีนะหมอเอามาให้ทุกคนจับต้องได้นะครับเดี๋ยวรอโปรโมชั่นกันอีกทีนึงแต่เป็นมาตรฐานสูงสุดของการเป็นข้าวของประเทศไทยแล้วนะ ส่วนถ้าใครนะครับสนใจกาแฟนะก็สามารถสอบถามได้เช่นกันนะอันนี้เป็น Dr. Coffee ที่เป็นคั่วกลางค่อนเข้มนะครับเป็นลักษณะแบบ เรียกว่าถุง drip นะเป็นกาแฟ drip ก็สามารถชงน้ำร้อนแล้วก็ drip ใส่ถุงได้เลยนะครับที่เห็นเป็นรูปช็อกโกแลตคือไม่ใช่ช็อกโกแลตแท่งนะครับแต่เป็น เรียกว่ารสชาติของกาแฟตัวนี้ละกันออกแนวโทนถั่วโทนช็อกโกแลตตาม character ของเม็ดถั่วเขานะครับตาม character ของเม็ดกาแฟเขา ส่วน product อีกหลายๆตัวนะครับที่ช่วยบำรุงสุขภาพและเป็นอาหารต้นทาง ชาเขียวครับใครไม่ใช่สายกาแฟหมอแบงค์ขอแนะนำชาเขียวจาก tea master ชาวญี่ปุ่นนะครับเรียกว่าชาเขียวอูมามินะครับมีทั้งแบบชงน้ำนะครับแล้วก็แบบมัทฉะแต่ตอนนี้ของขาดตลาดอาจจะมาอีกทีปีหน้านะครับก็พิมพ์รอชาเขียวกันไว้เดี๋ยวพอมาปุ๊บ น้องแอดมินของหมอแบงค์ก็จะบอกคุณทันทีเลยนะครับตัวนี้คัดสรรมาให้แล้วเนาะ สุดท้ายครับหมอแบงค์ฝากคลาสที่ชื่อว่าคลาสอาหารต้นทางไว้ให้กับทุกท่านด้วยนะตอนนี้มีเพื่อนมากกว่า 10,000 คนแล้วนะครับ คลาสเรียนนี้ จะทำให้มุมมองการ มองอาหารของคุณ ไม่ถูกหลอกอีกต่อไป ในยุคปัจจุบันเนี่ยความรู้สุขภาพเยอะไหมครับ เยอะมากๆความรู้จาก AI เริ่มมาแล้วนะครับ ความรู้คุณจะสับสนจะงงมากๆทำไมบางคนถึงให้กินโปรตีนสูงๆบางเวลาที่เรา เป็นโรคไตแล้ว คุณหมอบอกว่าให้ลดโปรตีนอ้าวแล้วตกลงจะเชื่ออันไหนดีเห็นไหมความรู้มันสับสนมากๆครับแล้วโปรตีนมันไม่ได้ซ่อมแซมไตส่วนที่สึกหรอเหรอทำไมเวลาเราไตเสื่อมถึงต้องลดโปรตีนจริงป่ะเป็นแบบนี้ครับ บางคนบอกว่าทำไมผลไม้มันมีฟรุกโตสทำลายสุขภาพ แต่หมอแบงค์บอกว่า กินผลไม้รักษาเบาหวานรักษาโรคอ้วนรักษาไขมันพอกตับได้ ความรู้มันกลับกันแบบนี้ครับสิ่งที่อยู่ในคลาสเนี้ยจะทำให้คุณปลดล็อกความรู้ด้านอาหารทั้งหมดเลยครับหลังจากนี้จะไม่มีใครหลอกคุณได้ละเพราะอันนี้คือแก่นแท้ของการมีสุขภาพที่ดีนะครับสุดท้ายในคลิปนี้หมอแบงค์ฝากไว้ครับว่าถ้าคุณอยากสุขภาพดีให้จำแค่8คำนี้ครับ Eat food not too much mostly plants ครับ กินอาหารไม่มากเกินไปเน้นพืชเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วคุณจะสุขภาพแข็งแรงหมอแบงค์ลืมบอกไปครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เคยกดไลค์กดติดตามกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้ครับเพราะเดี๋ยวปลายปีหมอแบงค์จะสุ่มแจกของรางวัลพิเศษให้กับผู้ติดตามเท่านั้นครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับอยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor ครับ